ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานอีเวนต์เปิดตัว Reality Deane's Dynasty นะคะ เป็นรายการ Reality ของคนไทยที่ stream อยู่ในช่อง Hbo Go ทุกคนก็คือจึ้งมากระดับโลกเลย บอกเลยค่ะว่าเป็นงานอีเวนท์ที่รวมตัวบรรดาดาราเซเลบริตี้นะคะ แบบว่าทั่วฟ้าเมืองไทยแบบอุ่นหนาฝาคั่งมาก มากันแทบทุกวงการเลย บรรยากาศงานเป็นยังไงไปดูกันเลย
Please give a round of applause to And next up, the one and only Lydia!
มันเป็นตัวตนของเรา What am I without my singing career?
เราจะมาเจอกับพวกเขาทุกคนแบบครบๆนะครับทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความสำเร็จครั้งนี้กับ Deane's Dynasty และแน่นอนนะครับเตรียมรอเซอร์ไพรส์ซีซั่น2จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ ซึ่งแน่นอนนี่คือความสำเร็จและความสนุกของค่ำคืนนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
นะคะ congratulations
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ
ยินดีด้วยมากๆดีใจมากๆปังมาก แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่ episode launch ออกไปก็คือชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
Feedback ดี feedback ดีทุกคนก็บอกว่าดูแล้วสนุก ดูแล้วได้หลายรสชาติ ร้องไห้หัวเราะ มีดราม่าดราม่าเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้ครบทุกรส
ดราม่า
ก็สนุกมาก มันเป็นครั้งแรกที่เมืองไทยได้มีโปรเจกต์อะไรแบบนี้ คือเคยดูแต่ของเมืองนอก
ถูกต้อง
เราก็ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งเราจะได้มาทำอะไรเงี้ย ใช้เวลาทั้งหมด3 ปีเต็มๆ ก็ตั้งใจมาก 3 ป
เพราะตอนนั้นีดิออนยังไม่มา
นี่ยอดยังไม่มา เปิดกล้องปุ๊บท้องปั๊บเลยค่ะ
ชอบตรงนี้แหละ
HBO Baby
ไม่ HBO Baby ต้องเข้าต้องเข้าขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอริน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อยากทราบความรู้สึกค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการระดับโลก
ก็ดีใจเนาะ มันไม่ใช่ใครเนาะที่จะได้มีโอกาสอะไรแบบนี้ใช่
จริ ง
ก็ดีใจมาก
แล้วหลังจากที่เปิดตัวตั้งแต่ EP 1 launch ออกไปเลย
ๆค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็มีคนเข้ามาทักเยอะเนาะ มี fan base ที่เป็นอินเตอร์มากขึ้นแล้วคนเข้ามาทักว่าเออแอมไม่เคยรู้มาก่อนว่า
อ๋อยอ
you เป็นคนตลกขนาดนี้
วายนั่นก็คือเป็น
ใช่ก็ happy ก็เป็นเรา
เรา
ก็เป็นเรา ก็เป็นเราอยู่
แล้วมีอะไรอยากฝากคนที่ยังไม่ได้ดูบ้าง
คือก็อยากให้ดูนะคะ เพราะว่ามี 8 EP เนี่ย มันสนุกขึ้นทุก EP ก็ ไปติดตามชมมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ของบ้านเราบ้านเรายังประเทศเรายังไม่เคยมีอะไรแบบนี้เนอะ
อ๋อจริงจริง
ใช่ ก็เป็น Reality TV show ที่ตามติดชีวิตดาวจริง ๆจ้ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีใครที่มางานนี้บ้าง เพราะว่างานนี้คือคนเยอะมาก ว้ายสองสาว
สวัสดีค่ะ มีนา ริณาค่ะ รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2023 ค่ะ
ทีน่าชนาวันวิกค่ะ รองอันดับ 2 Miss Grand Thailand ค่ะ 2022 ค่ะ
ถามว่าแต่ละท่านวันนี้มาในลุคไหน
ลุควันนี้ค่ะ มาในลุคแบบว่า ลุคแล้วก็นั่ง
อุ้ย ขอ sound effect นะ
เป็นไงมาฉีก มาฉีก
มงลงไปเลยจ้ะ แล้วพี่น้ามาในลุคแบบไหน
เป็น Woman in Black
เป็น Women in Black นะคะ สวยแซ่บเซ็กซี่อ่ะข้างหน้า
ข้างหน้า
อ่ะ
มีลูกเล่นเบา
เบาๆฝากอะไรถึงพี่แมทธิวกับลิเดียหน่อยค่ะ
Congratulations นะคะ วันนี้ก็คือมาร่วมงานแล้วก็คือสนุกทุกคนดูแบบ enjoy กับงานนี้มาก ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปรับชม รับรองได้เลยว่าสนุกแน่นอน
อ่ะแล้วชีน่าบ้าง
ก็ congratulations นะคะสำหรับพี่แมทธิวแล้วก็พี่ลีเดียแล้วก็พี่ๆทุกคน พี่แอริน พี่พลอยนะคะ แค่teaser ก็คือปังแล้ว ยังไงก็เอาเราสองคนไปเป็นแขกรับเชิญได้นะคะ
เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยด้วยนิดนึงนะคะ คุณซาร่าและคุณ
ค่ะ แอชค่ะ
แอชนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ วันนี้มาในลุคอะไรคะ
วันนี้มาในลุค business woman
นี
ที่รวยมาก
่ รวยมากเลยเอออยู่เพนท์เฮาส์ชั้นอะไรดี
ชั้น 39
อาจารย์ อยู่นั่นนี่
this level จะ
นะ
This is the house.
ใช่
<laughs>
Can you tell us a little bit about your look today?
My style comes from Sarah's Stylist.
Like another businessman นะก็
Oh yeah.
Era, era.
ลูก ลูกลูกลูกเขา
Oh, baby, baby, baby.
อ๋อ
นอนก่อนลูกเขานอนก่อน
Go back inside, baby.
อ๋อลูก
เอามาพูดถึงลูกลูก
Okay.
อ๋อพูดถึงลูกอ๋อโอเค
ที่บ้านใช่ครับก็คือเพนท์เฮาส์ของเรา
เอาเพนท์เฮาส์ของเรา
The era. I just love how you match the chains up with the necklace.
เราเริ่มจะเป็นมิตรกันแล้วมิตรอะไรเออ
ใช่ใช่มิจฉาชีพ
แล้วก็มีอะไรอยากฝากบอกพี่แมทกับเดียไหม
Shout out to you guys. Congratulations. Impeccable job. And I'm looking forward to season 2.
งั้นหนูขอพูดประโยคเดียว
อ่ะ
ต้องติดตามนะครับ Deane's Dynasty เอ้ย
ไอ้ ย ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีกับทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ มีอะไรอยากฝากบอกพี่แมทธิวกับลิเดียไหม
Oh my God, I love you guys. I love this family. It's so real. คือหนูอะอยากเป็น reality star เหมือนกันน่ะหนูได้ดูเขาแล้วแบบ
ทุกคน
Oh my God ได้ไป HBO Go หนูก็อยากไปอ่ะ คือรู้สึกภูมิใจแทนนะคะ แล้วก็อยากดูซีซั่น2เร็วๆนะคะ
มีอะไรอยากฝากบอก HBO ไหมคะ
หนูว่าหนูจะพูดภาษาอังกฤษ จะได้เสียงดังกว่าเดิม
Yeah.
Hello HBO Go. I'm Ticha Katisha นะคะ If you need a Thai actress, TV personnel, I'm here at your service. Look at me.
Yeah. <laughs>
Sorry guys, sorry. I'm doing for HBO Gold. โอเคค่ะ ถ้าเกิด HBO Go มีงานยังไม่จบอ่ะพี่
ขอบคุณค่ะ อ๋อยังไม่จบเหรอโอเคได้เอาต่อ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 
ถ้าเกิด HBO Go นะคะ สนใจอะไรนะคะ เรียกได้เลยนะคะ เพราะว่ามี passion มากนะคะในการแสดงในการเป็น entertainer ที่ดีนะคะ I will do my best ค่ะ and you will be happy and lucky to have me.
นานโอ้ วันนี้พี่อีฟมาในลุคอะไรคะ
จริงๆก็คือเผื่อใครอยากได้สัตว์เลี้ยงกลับบ้าน
มาแจก
เอากลับไปเลี้ยงได้นะคะ มาถึงทุกคนก็โอ๊ยน่ากอดจังเลยกอดเลยค่ะกอดเลยค่ะกอดฟรีค่ะ
ใช่วันนี้แม่มาเพื่อให้
ใช่ใช่ค่ะ
ลุคแบบ glam มากขอแบบ full turn หนึ่งได้ไหมคะ full turn หนึ่ง
ได้ได้ค่ะยินดีค่ะ
อะอะโอ้โห <laughs> แล้วก็คือได้ด้วยนะ
ได้ที่ยังไม่ล้มเนี่ยแหละค่ะ
ได้ยังไม่ลง <laughs> แล้วก็ขอให้ฝากอะไรถึงพี่แมทกับเดียหน่อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าพี่แมทกับเดียเนี่ยเป็นแบบคู่ไอดอลของหลายคนนะแบบเป็นคู่ที่รักกันมากๆ รักกันมานานแล้วก็ยังรักกันแบบความรักไม่แผ่วไม่มีแผ่วเลยนะคะ แล้วก็ชีวิตเขาสนุกมาก ไปดูค่ะใน Deane's Dynasty จะเห็นว่านอกจากความรักแล้วมันยังมีความอื่นๆๆๆอีกมากมาย
อุ้ยนี่เลย
ก็คือความดุเด็ดเผ็ดมันแซ่บเวอ
ครบรสครบรสครบรส
ร์ใช่ใช่ค่ะ ต้องไปดูนะคะ
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะแล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่แมทกับเดียไหมคะ
ก็อยากจะบอกทั้งเดียแล้วก็พี่แมนนะคะ ว่าแบบว่ายินดีด้วยมาก ๆ เลยที่แบบว่ามี Reality TV show ที่มันปังขนาดนี้ เป็นคนหนึ่งที่ติดตามชีวิตครอบครัวของจีนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะติดตามต่อ ๆ ไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณเนวีสวัสดีค่ะ